Cloud Service มีดียังไง ไปดูกัน
แก บ้านแกเย็นขึ้นเยอะเลยเนาะตั้งแต่ช่างซ่อมแอร์มาซ่อมแอร์ให้แกเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้ว เขาคือตำนาน คุยอะไรกัน
แก เราเขียนไฟล์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไฟล์ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เราอยากให้นายเราอนุมัติในระบบสามารถทำได้ปะ
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดู เขาก็มีในส่วนของ Manage and Control อยู่ในระบบ สามารถ Change and Approve ได้เลย
โอเค และนายเราจะเห็นไฟล์งานที่เราส่งให้รอ approve ได้ยังไงล่ะ
ก็ง่ายมากๆแก นายของแกก็จะเห็นไฟล์งานที่รอ Approve ได้ในทันที จากนั้นเขาก็สามารถตรวจเช็คแบบ และเปลี่ยนสถานะงานที่เสร็จเรียบร้อยเป็น Approve ได้เลยผ่านหน้าต่าง 3D Experience Cloud Platform
แล้วถ้านายอยากจะดูในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นกับโมเดลล่ะ นายเราจะทำได้ไหม
ก็ทำได้แน่นอน นายของแกก็แค่เปิดดูปัญหาที่ Modeling ตัวนั้นๆ และยังสามารถคอมเมนต์หรือสื่อสารกับโมเดลได้ง่ายๆ โดยแค่คลิกไปที่โมเดลแล้วก็เลือกพิมพ์คอมเมนต์ผ่าน Issue 3D Review Application บนหน้าต่าง 3D Experience Platform แค่นี้จบครบที่เดียว และนี่คือ 3D Experience Platform.